ชิบุย่า เมืองที่ไม่เคยหลับใหล ย่านที่เต็มไปด้วยแสงสี ผู้คน วัฒนธรรม แฟชั่น เทคโนโลยี และรอยยิ้มของผู้คนจากทั่วโลก จนกลายเป็นเสน่ห์ที่ทำให้ใครๆ ก็ต้องหลงรักเมืองนี้ในโตเกียว และในรายงานของเว็บไซต์ Official Overlaid Roadside Land Price of Tokyo 2025 ได้ระบุเอาไว้ว่าที่ดินริมถนนอาคารคิวฟรอนต์ในชิบุย่ามีมูลค่าประมาณ 34 ล้าน4แสนเยนต่อตารางเมตร คิดเป็นเงินบาทนะคะอยู่ที่ประมาณ 7,568,000 ล้านต่อตารางเมตร ซึ่งมีมูลค่าสูงไม่ใช่เล่นเลยนะคะ เพราะด้วยทำเลที่อยู่ใจกลางเมืองใกล้ย่านเศรษฐกิจ แหล่งไลฟ์สไตล์ และมีความสะดวกในการเดินทางทุกทิศทาง อสังหาริมทรัพย์ในย่านนี้นะคะ จึงเป็นย่านที่คนญี่ปุ่นและชาวต่างชาติให้ความสนใจมากที่สุด และยังคงมีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สนใจลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ในโตเกียว สามารถปรึกษากับ Four Seasons Estate Japan ได้ค่ะ